เดี๋ยวหนูพูดคำว่าข้าพเจ้านะคะ ให้พี่พี่พูดชื่อนามสกุลของตนเองนะคะ และเดี๋ยวหนูจะกล่าวนำก่อนแล้วพี่พี่ก็ค่อยพูดตามหนูนะคะ ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อนางสาวเพ็ญปาภุสงคราม
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้าจะยินยอมเสียสละ
ข้าพเจ้าจะยินยอมเสียสละ
และจงรักภักดีต่อชาติ
และจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และจะธำรงรักษาไว้
และจะธำรงรักษาไว้
ซึ่งเอกลักษณ์ของชาติไทยตลอดไป
ซึ่งเอกลักษณ์ของชาติไทยตลอดไป
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้อสองเนี่ยเราละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้าตลอดชีวิต
ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้าตลอดชีวิต
คือละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ไม่ลักขโมยของของคนอื่น
ไม่ลักขโมยของของคนอื่น
ไม่ประพฤติผิดในกาม
ไม่ประพฤติผิดในกาม
ไม่พูดเท็จ
ไม่พูดเท็จ
ไม่พูดส่อเสียด
ไม่พูดส่อเสียด
ไม่พูดคำหยาบ
ไม่พูดคำหยาบ
ไม่พูดเพ้อเจ้อ
ไม่พูดเพ้อเจ้อ
ไม่ดื่มสุรา
ไม่ดื่มสุรา
หรือยาเสพติดทุกชนิด
หรือยาเสพติดทุกชนิด
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้าจะนำความรู้ที่ได้รับ
ข้าพเจ้าจะนำความรู้ที่ได้รับ
ไปใช้ประกอบสัมมาชีพ
ไปใช้ประกอบสัมมาชีพ
เลี้ยงตนเอง
เลี้ยงตนเอง
ครอบครัว
ครอบครัว
และช่วยเหลือสังคมตลอดไป
และช่วยเหลือสังคมตลอดไป
ข้อสี่
ข้อสี่
ข้าพเจ้าจะสืบสานต่อเจตนารมณ์
ข้าพเจ้าจะสืบสานต่อเจตนารมณ์
ของโครงการลูกพระดาบส
ของโครงการลูกพระดาบส
และช่วยเหลือสังคม
และช่วยเหลือสังคม
ด้วยความจริงใจตลอดไป
ด้วยความจริงใจตลอดไป
ตัวแทนเชิญปักธูปเลยค่ะ และเรากล่าว